สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีเมถุนนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมถุน ประจำเดือนกันยายน 2563 นะคะ ทั้งคนที่มีแฟนแล้วก็คนโสดเลยนะคะ การพยากรณ์นะคะ เป็นการพยากรณ์วงกว้างนะคะ ดังนั้นก็จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะ ถ้าไหนไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะคะ เพราะบางทีดวงนี้อาจจะไม่ใช่ดวงคุณก็ได้นะคะ แล้วก็ สำหรับความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ที่ยังดีๆกันอยู่นะคะ ขอให้เปิดผ่านคลิปนี้ไปเลยนะ ไม่ต้องมาฟังนะคะ เดี๋ยวคุณจะไม่สบายใจ นะคะ แล้วก็แม่หมอรบกวนชาวราศีเมถุนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะอ่ะเรามาดูกันนะว่าความรักของคนมีแฟนก่อนนะ เดี๋ยวสำหรับคนโสดเดี๋ยวรอช่วงท้ายนะคะ เดือนกันยายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ตัวตนของคุณนะได้เป็น Judgment นะ เหมือนจะได้รู้อะไรบางอย่างนะคะ เหมือนจะได้ตาสว่างในเรื่องราวบางอย่างอาจจะมีข่าวสารอะไรบางอย่างนะคะ ช่วงนี้ Judgment เองมันอาจจะหมายถึงช่วงจังหวะที่ เหมือนทำอะไรไว้ก็จะได้เจออย่างนั้น หรือในสิ่งที่เราอยากรู้หรือ เราสงสัยอะไรอยู่ เราอาจจะมีคนมาบอกเราหรือไม่ก็เราอาจจะคิดได้เองนะคะ ในตัวของ Judgment นะเนี่ยคำพิพากษารอคำพิพากษารอข่าวสารรอข่าวดีอะไรประมาณนี้นะที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ที่ผ่านมาเองนะคะ คู่ของชาวราศีเมถุนบางคนเนี่ยเมถุนหรือมิถุนนั่นแหละนะคะ ของชาวราศีเมถุนเนี่ย ได้เป็น7ดาบนะคู่ของคุณสำหรับบางคนเองอาจจะทำตัวลับๆล่อๆน่าสงสัยนะ หรือบางทีเขาอาจจะดูเหมือนเจ้าชู้เกินไปหรือเปล่านะในตัวของ7ดาบที่เกิดขึ้นนะคะ หรือเขาอาจจะดูซุ่มๆอยู่กับเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ หรือบางทีเขาอาจจะตามสืบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณก็ได้ด้วยนะ คือช่วงนี้แบบคือที่ผ่านมาน่ะ หรือไม่ก็ช่วงเนี้ยในรอบของเดือนนี้อาจจะทำตัวลึกลับน่าสงสัยนะคะ ดูมีพิรุษนะ คุณอาจจะสงสัยนะว่ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย แต่ว่ามันมี judgment น่ะ มันเหมือนเดี๋ยวคุณจะได้รู้นะคะ ในเรื่องราวเหล่านั้น แล้วก็ที่ผ่านมาเองอ่ะ คุณอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานมากๆนะคะ เรื่องการทำมาหากินเรื่องงานนะคะ หลายๆอย่างค่อนข้างที่จะ คือใส่ใจเยอะเป็นพิเศษนะ แล้วก็พยายามที่จะวางตัวเป็นผู้นำค่อนข้างที่จะมาก ทั้งในเรื่องของครอบครัวเองนะ บางคนเองอาจจะเป็นผู้นำครอบครัวด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็สถานการณ์ที่เราจะได้เจอในเดือนนี้นะ ความรักของคนมีคู่นะคะ Queen of Swords มีบรรยากาศของความหึงหวง หรือการที่ถ้าเกิดว่าแฟนเราเล่นตุกติก หรือแอบมีใครอย่างเงี้ยนะ คุณพร้อมที่จะตัดหรือคุณพร้อมที่จะเทเขาไปได้เลยนะณจุดนี้นะ Queen of Swords ค่อนข้างขี้หึงนะคะ ตามหึงตามหวงนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะมีข่าวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขานะ มาเข้าหูคุณนะ ทำให้คุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าที่ควรนะคะ แล้ว Page of Wands คุณอาจจะซอกแซก หาข่าวเหมือนกันแหละ นะอาจจะมีคนส่งข่าวมาบอกกับคุณนะหรือคุณอาจจะไปล่วงรู้เองได้ด้วยนะ Page of Wands เกี่ยวกับคนคนนั้น นะหรือบางทีอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกับคนใหม่ๆนะที่เข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะแล้วทีนี้มันอาจจะเกิดความเคลือบแคลงใจระหว่างกันและกันหรือเปล่านะคะทีนี้สถานการณ์ที่คุณจะได้เจอในอนาคตได้เป็น7คทานะคะมันยังมีอุปสรรคเยอะ อาจจะต้องมีปัญหาที่เราจะต้องได้แก้ไขนะคะอาจจะเป็นหมายถึงคนรอบข้างในครอบครัวของเราก็ได้นะคะหรือบางทีการงานรัดตัวคือมีปัญหาที่เราต้องแก้ไขหรือเราต้องจัดการบางคนเอาจิตไปใส่ใจเรื่องการงานมากกว่านะงานอาจจะยุ่งนิดหนึ่งนะคะแต่มันเหมือนว่า คุณก็จะพยายามเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ เนี่ย พยายามเกี่ยวกับ คือพยายามให้เต็มที่ นะคะฝ่าฟันนะในตรงนี้แล้วก็สถานการณ์ในใจเราเนี่ย2เหรียญนะคะอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องเงินนะก็มาเกี่ยวข้องด้วยคุณอาจจะคือพยายามประคับประคองทั้งเรื่องความรักในครอบครัวนะแล้วก็เรื่องการเงินการทองนะคะอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราต้องหมุนเงินด้วยนะคะหรือไม่ก็เราอาจจะรู้สึกลังเลเกี่ยวกับคนของเรานะคะว่าจะ เอายังไงดีจะอะไรยังไงดีนะแต่ว่ามันเป็น10ถ้วยนะที่เกิดขึ้น สรุปก็คือก็ อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือไม่ก็อาจจะมี น้องหรือเปล่าสำหรับบางคนนะคะ หรือบางทีกับคนคนนี้เราอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันเหมือนว่าเดี๋ยวจะได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะหรือไม่ก็เกิดความสุขขึ้นในครอบครัวนะคะแต่ทีเนี้ยในตัวของจุดอ่อนเราได้เป็นอะไร Justice นะคะ เหมือน กำลังตัดสินใจเราพยายามตัดสินใจมันอยู่ในโหมดของการลังเลหรืออะไรบางอย่างนะที่เกิดขึ้น บางคนเนี่ยอาจจะอยากจะที่จะจดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่านะคะหรืออยากจะ ได้แบบเหมือนออกหน้าออกตาทางสังคมนะในตัว Justice นะที่มันอยู่ในใจเราที่มันเป็นเรื่องที่เราเซนซิทีฟค่อนข้างที่จะมากนะคะหรือบางคนเองอาจจะมีการคุยกับคนที่เป็น ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายหรือเปล่าหรือ ราชการอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะ Justice ในตัวของ Justice เองมันอยู่ในสภาวะของการตัดสินใจอยู่นะแต่อาจจะยังตัดสินใจเลือกอะไรยังไม่ค่อยได้นะคะ Page of Wands แล้วก็2เหรียญนะคะอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องเงินทองหรือเปล่าที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะในตัวของพวกคุณสัญญาหรือจดทะเบียนหรืออะไรบางอย่างเนี่ยที่เข้ามาเป็นปมอยู่ในใจเราที่อยู่ในใจเราที่เราอยากจะรู้นะคะหรือเราอาจจะอยากได้ความชัดเจนนะคะแล้วทีนี้ไพ่ใบสรุปนะได้เป็น5คทานะมันมีเรื่องขัดแย้งเรื่องราวที่ไม่พอใจอยู่ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องที่ ที่เหมือนคุยกันยังไม่รู้เรื่องนะอาจจะมีเรื่องแบบชวนให้ทะเลาะกันได้นะแล้วก็เหมือนตัวเราเองเนี่ยพร้อมที่จะไฟนะคะรู้สึกหงุดหงิดใจมากนะเมถุนนะคะเมถุนอาจจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องการงานเข้ามาเกี่ยวข้องรวมไปถึงคุณอาจจะรู้สึกไม่พอใจในตัวคนของเรานะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาตุกติกดูเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณนะคะนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่มาเข้าหูเรานะคะในเดือนนี้นะแต่มันเหมือนว่าสิ่งที่จะตกตะกอนหรือสิ่งที่มันจะโชว์ออกมาเนี่ยอยู่ในโหมดของ10ถ้วยก็คือเราจะเลือกครอบครัวเป็นหลักมากกว่านะคะถึงแม้ว่าในใจเรามันอาจจะมีเรื่องราวขัดแย้งที่เกิดขึ้นอยู่ในใจของเราอยู่ก็ตามนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวมาขอคำแนะนำจากแองเจิลนะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะเมถุน ได้เป็น wedding นะคะบางคนเนี่ยอาจจะพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานได้นะคะหรืออาจจะเริ่มมีข่าวดีอะไรหรือเปล่านะคะที่เข้ามาเนี่ยมันมี10ถ้วยนะคะ ต่อมานะคะได้เป็น trust นะคะขอให้เชื่อใจกันนะคะเชื่อใจและวางใจ ในซึ่งกันและกันนะคะ ต่อมานะคะได้เป็น soulmate นะคะเรากับเขาเนี่ยมันเป็น soulmate กันนะคะ ที่ต้องแบบมาร่วม ใช้บุญใช้กรรม ร่วมเสวยบุญเสวยกรรมร่วมกันนะคะบางทีแบบมันหนีกันไม่ค่อยพ้นเนาะในเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นก็ต้องแก้ไขปัญหาไปนะคะ ได้เป็น หัวใจไม่ว่างนะคะ คืออะไรเอ่ยหัวใจไม่ว่าง เซนส์แรงนะคะแล้วก็เซนส์แรงอีกต่างหาก มา เห็นเงียบๆคนคุยเพียบนะอันนี้ไม่รู้ใครนะคะไปเคลียร์กันเองโอเค เดี๋ยวเรามาต่อที่คนโสดเมถุนนะคะ มาต่อที่เมถุนนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดโสดสนิทแล้วก็คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ากันยายนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะตัวตนของคุณนะได้เป็น The Moon นะคะ บางคนเนี่ย มีบรรยากาศของความคิดเยอะนะคิดเยอะคิดมากกับคนคนนั้นคุณอาจจะไปแอบชอบใครอยู่หรือเปล่านะคะแล้วก็เขาค่อนข้างมีพลังงานในตัวคุณค่อนข้างเยอะบางคนถูกครอบงำด้วยชาวราศีมีนลัคนามีนได้ด้วยนะคะแล้วก็ The Moon เองนะบางคนเองอาจจะอยู่ในโหมดของ ความแบบเศร้าหรือความนอยอะไรบางอย่างช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วยนะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบซึมเศร้าหรือบางทีแบบคิดวนลูปนะคิดวนลูปเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นได้ด้วยนะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับคนคนนั้นหรือบางคนไม่มีใครในใจเลยช่วงนี้อาจจะดูแบบ สักพักหน่อยหรือเปล่านะคะหรือคิดเยอะค่อนข้างระแวงหรืออยู่ในโหมดของความไม่แน่ใจเนี่ยแล้วก็เหมือนว่าที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องราวของคนเก่าๆหรือเปล่าเข้ามาเกี่ยวข้องคนรักเก่าเพื่อนเก่าหรือใครเก่าๆเนี่ยที่วนเข้ามาในเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคุณบางทีเขาอาจจะส่งเมสเสจมาทักทายคุณหรือเปล่าเลยทำให้คุณรู้สึกแบบไขว้เขวหรือบางทีพลังงานของตัว The Moon เองนะ เหมือนกับตัวของ6ถ้วยเนี่ยหมายถึงว่าเราอาจจะคิดถึงคนเก่าๆอยู่นะคะยังตัดเขาไม่ขาดนะแล้วทีเนี้ย10ถ้วยนะที่ผ่านมา แล้วก็ในรอบของเดือนนี้มันมีโอกาสว่า เราอาจจะได้เจอใครมานะที่ผ่านมาเนี่ย เรารู้สึกว่า มองเห็นอนาคตด้วยกันหรือมองว่าเป็นความรักที่ดีๆที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็บางคนเองในเดือนนี้มีโอกาสว่าอาจจะเจอคนถูกใจเนี่ยที่จะพัฒนาไปได้เนี่ยมีทั้งเลเวอร์มาด้วยอาจจะเป็นชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเองด้วยหรือเปล่านะคะที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องและพลังงานที่เกิดขึ้นในเดือนนี้มีแนวโน้มว่าคนโสดเนี่ยจะมีความรักนะคะที่เข้ามานะคะแต่มันแบบแฝงด้วยความกังวลใจของเราด้วยแหละที่มันจะเกิดขึ้นนะคะความไม่แน่ใจที่เกิดขึ้นแล้วก็10ถ้วยโอ้ดีงามอ่ะ10ถ้วยบางทีอิทธิพลอาจจะมีคนรักเก่าๆนะกลับเข้ามานะเรื่องราวคนเก่าๆเนี่ยวนเวียนกลับเข้ามานะคะ แม่หมอตั้งกล้องเรามันไม่พอนะ <laughs> เดี๋ยวขยับไพ่ดูเอาแล้วกันนะคะแล้วทีนี้สถานการณ์ที่เราจะได้เจอในอนาคตเนี่ย Page of Cups ว้าว มีใครมาปิ๊งเราเนี่ยหรือเราไปปิ๊งใครนะคะจะมีสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยเข้ามาอาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณก็ได้นะคะหรือเราอาจจะไปตกหลุมรักใครหรือเปล่า นะที่เกิดขึ้น ขยับกล้องนิดนึงนะคะ เนี่ย Page of Cups ทั้ง The Lover นะคะก็3ถ้วย เอาอะไรอีกเนี่ย3ถ้วยเนี่ยก็แฮปปี้นะแต่ว่าในใจเราเนี่ย มาดูในใจเราก่อนเนี่ยในใจเราได้เป็น4ถ้วยในใจเรารู้สึกแบบว่าเหมือนไม่ค่อยอยากจะอินกับสถานการณ์อะไรเลยแล้วก็เมถุนบางคนนะต้องบอกเลยว่าอาจจะมีคนแอบชอบอยู่ในใจนะ แล้วก็ อาจจะแบบรอแค่คนคนนั้นคนเดียวอะไรประมาณนี้นะที่เกิดขึ้นนะแบบคนเข้ามาใหม่แล้วก็แบบเหมือนอาจจะไม่ใช่ตามมองด้วยซ้ำไปนะคะหรือบางทีเรายังยึดติดอยู่กับเรื่องราวอะไรอยู่นะคะแล้วก็บางอย่างเข้ามาอาจจะรู้สึกว่า คือมันเบื่อเซ็งในใจเราเราก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนไม่ถูกใจหรือเปล่านะคะเหมือนไม่ตรงเป๊กนะแต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็น3ถ้วยนะมันก็จะแฮปปี้ลันลานะดีไม่ดีคุณอาจจะได้คุยหรือพอได้เจอจริงๆอ่ะเขาอาจจะดีก็ได้นะเขาอาจจะถูกใจคุณก็ได้นะคะแล้วก็ในเรื่องราวของเพื่อนฝูงสังคมหรืองานเลี้ยงปาร์ตี้อะไรประมาณนี้นะคะก็นำพามาซึ่งความสุขได้เจอใครที่ถูกใจนะ3ถ้วยเนี่ยโอ้10ถ้วย The Lover แล้วก็1ถ้วยเนี่ยบางทีคนมาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นอายุน้อยกว่าได้ด้วยนะอาจจะหรือไม่ก็อายุใกล้เคียงกับเรานะคะหรืออาจจะเยอะกว่าก็ได้ด้วยนะคะอันนี้เพราะมันเป็นแบบสถานการณ์นะแต่ทีนี้ในใจเราอะจุดเสียของเราอะได้เป็นอะไร The High Priestess นะ เราอาจจะเก็บความรู้สึกเยอะ มากหรือเปล่าไปแอบชอบเขาเก็บความรู้สึก เยอะมากซ่อนไว้ไม่บอกอะไรประมาณนี้แล้วก็ The High Priestess เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าเราอาจจะอยู่ในโหมดของความลังเลหรือสงสัยนะในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะมันเกิดความลังเลนะสงสัยไม่แน่ใจนะคะเราก็ได้เป็น สี่ถ้วยต่ออีกนะก็เลยแบบรู้สึกไม่ค่อยอินแล้วก็ในตรงนี้เองมันอาจจะหมายถึงว่าเราอาจจะไปชอบใครที่ไม่เคลียร์หรือเปล่านะสำหรับบางคนเองอาจจะไปชอบคนที่เขามีคู่ครองแล้วหรือเปล่ามีครอบครัวแล้วหรือเปล่านะคะนะมีแฟนแล้วประมาณนี้นะคะแล้วก็เลย ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะแล้วก็อาจจะ อยู่ในโหมดของมันแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะลังเลโลเลยังไม่รู้จะเอายังไงดีกับคนคนนี้นะคะ แล้วก็ได้เป็นอัศวิน ไม่สิ King of Swords ราชาดาบนะคะราชาดาบ เราก็เหมือน กัดฟันสู้น่ะ <laughs> อาจจะโฟกัสเรื่องงานมากเป็นพิเศษแต่ก็มันก็จริงๆก็ อาจจะ ไปโฟกัสเรื่องงานหรือการแก้ไขปัญหามากกว่านะคะแต่จริงๆเราก็มีความอ่อนไหวที่อยู่ในจิตใจคุณอยู่นะคุณก็เหมือนแบบคุณก็อยากที่จะมีใครเหมือนกันนะแต่ว่า รอบของ เดือนนี้เราอาจจะแสดงความรู้สึกไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะคะเราอาจจะมีบรรยากาศของความเศร้าหมองหรือความสงสัยอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจความเศร้านะหรือเราอาจจะไปชอบใครแล้วเราอาจจะไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึกออกไป นะคะมันอาจจะติดเรื่องของการแสดงออกซึ่งความรู้สึกนะแต่ว่ามันเหมือนในใจเหมือนเรานอยๆอะไรบางอย่างนะหรือสงสัยอะไรหรือเปล่านะคะที่เกิดขึ้น แต่ว่า เอาเป็นว่าเมถุนนะจะมีคนเข้ามานะคะแล้วก็สำหรับคนที่เราชอบอยู่เดี๋ยวต้องมาเปิดอีกทีหนึ่งแต่ว่าดูหน้าไพ่แล้วมันมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในมุมมองของความรักความสัมพันธ์เพียงแต่อาจจะผิดฝาผิดตัวกันหรือเปล่านะคะหรือว่า เรายังติดอยู่กับใครอยู่นะคะมันเลยทำให้การแสดงออกอะไรหลายๆอย่างเราเหมือนลังเลโลเลเนี่ยมันมีคนเข้ามาใหม่นะ <laughs> เอาเป็นว่ามันมีคนเข้ามาใหม่ นะเดือนนี้ หรือไม่ก็คนเก่า return กลับมานะคะ โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในหมวดของคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะแม่หมอเปิดเพิ่มให้นะคะตอนนี้คุณรู้สึกกับคนคนนั้นอย่างไรนะคนที่คุณแอบชอบนะคะ5ดาบนะคะ อัศวินดาบนะ เราเนี่ย อาจจะมีเรื่องไม่พอใจอะไรกับเขานะคะเราอยากได้ความชัดเจนจากเขาอยากจะพูดคุยอยากจะได้คำตอบนะคะอยากจะควบคุมบงการกับคนคนนั้นคนคนนั้นไม่ค่อยอยู่กับที่บางทีเขาอาจจะเป็นชาวกรกฎลัคนากรกฎหรือบางทีอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยนะหรือเป็นคนที่ทำงานเดินทางบ่อยๆนะคะคนในเครื่องแบบนะทหารตำรวจ อะไรประมาณนี้นะคะหรืออาจจะแบบ ทำงานเกี่ยวกับเดินทางนะคะ ไปนู่นมานี่บ่อยๆนะคะเราอยากควบคุมเขาค่อนข้างที่เยอะทีนี้เรามาดูว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้ คามานะคะ The Magician นะคะแล้วก็ได้เป็น6เหรียญนะที่เขารู้สึกกับเรานะคะเขาก็ คือเขารู้สึกว่าเขามีเรื่องผูกพันอะไรกับคุณ เป็นคนคุ้นเคยกันอะ <laughs> อาจจะเป็นคนที่ตามหากันมานานหรือมันอาจจะมีเรื่องราวของความคุ้นเวรกรรมบุญกรรมหรือคนในอดีตชาติอย่างเงี้ยที่มันสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะคะ นะแล้วก็ได้เป็น The Magician ที่เขารู้สึกกับเรานะคะก็ยังคุยกันได้นะคะแต่ว่ายังหาความแน่นอนไม่ได้เนี่ยยังแบบค่อยๆศึกษากันไปนะคะ ในตรงนี้เองนะคะมันยังเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลานะคะอาจจะแบบคบเป็นเพื่อนกันช่วยเหลือสนับสนุนกันไปก่อนหรือเปล่านะคะหรืออยู่ในวงสังคมกันอยู่นะคะแล้วก็เป็น6เหรียญเขารู้สึกว่าเราเป็นคนใจดีนะคะมีเมตตานะ อาจจะเป็นคนชอบช่วยเหลือหรือเป็นคนใจบุญนะที่เกิดขึ้นนะคะในตัวของ6เหรียญเองบางทีมันอาจจะหมายถึง ในการที่เขาอาจจะรอให้คุณสนใจเขาด้วยหรือเปล่าหรือมันมีเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะที่เกิดขึ้น ทีนี้มาดูว่าเดือน กันยายนนี้นะระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ Justice นะคะ6คทานะคะแล้วก็ได้เป็น King of Cups นะคะระหว่างเรากับเขาเนี่ย บางทีเราอาจจะอยากได้ความชัดเจนนะกับคนคนนี้อยากอะไรประมาณนี้นะแล้วก็6คทาเนี่ยยังต้องคุยความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะพัฒนากันต่อไปได้นะสามารถที่จะคุยกันได้คบกันได้ยาวๆเลยนะแล้วก็เป็น King of Cups นะคะยังพูดคุยกันได้ให้คำปรึกษากันได้นะคะก็มีแนวโน้มว่าเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณนะเพราะว่าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้ด้วยแล้วนะคะ เนี่ยหน้าไพ่ตรงนี้ก็โอเคความรักความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะ ดีขึ้นนะในเดือนนี้นะคะ ขอการ์ดแนะนำนะคะให้กับคนโสดชาวราศีเมถุนนะคะ ความรักนะเดือนกันยายนนะคะ <laughs> ใบนี้ออกบ่อยมากเลยทุกคน Free yourself นะคะปลดปล่อยตนเองนะคะแล้วก็ปลดปล่อยคนที่เราชอบนะเป็นอิสระให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ตัวเราด้วยนะไปวิ่งเล่นบ้างไปเจอผู้คนบ้างนะคะเขาเลิกเคอร์ฟิวอะไรกันแล้วเนาะเลิกกักตัวแล้วนะคะ นะปลดปล่อยตัวเองนะคะแล้วก็ มันจะได้รู้สึกสบายเนาะแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่เราแอบชอบอย่างเงี้ยนะ อย่าไปเจ้ากี้เจ้าการมากมายนะคะ ถ้าใช่เดี๋ยวเขาจะวิ่งเข้ามาหาคุณเองนะ โอเคปะ <laughs> มาต่อมานะ ได้เป็น heart to heart conversation นะคะ บางทีคุณกับเขาอาจจะจำเป็น หรือไม่ก็คนโสดที่ไม่มีใครในใจเนี่ย อาจจะจำเป็นที่จะต้องเปิดใจพูดคุยกับใครแบบอย่างตรงไปตรงมานะคะ ในเรื่องราวของความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นนะคะ อย่ามัวแต่เก็บพนำซ่อนเร้นไว้นะคะ ถ้าเขาว่างก็จง เหยียบคันเร่งให้เต็มที่นะคะ โอเคไหมอ่ะมา ต่อมานะคะ ได้เป็น forgive and learning นะคะสำหรับบางคนเองอาจจะยังติดอยู่กับ การไม่ให้อภัยตัวเองนะคะ รวมไปถึงคนอดีตที่ผ่านมาด้วยนะคะ หรือเรื่องราวความรักที่มันผิดพลาดนะคะนะยังไม่ปลดปล่อยตัวเองนะเลยทำให้แบบความรักครั้งใหม่จะก้าวเข้ามาก็ไม่กล้าที่จะมีหรือกลัวไปสมดทุกอย่างนะคะ รวมไปถึงอาจจะมีคนเก่า return มาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ลองพิจารณาดูเนาะว่าอะไรยังไงนะคะ หรือว่า เรากับเขาเนี่ยกับคนที่เราแอบชอบนะ อาจจะมีเรื่องราวทะเลาะกันนะที่ผ่านมานะ อาจจะต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยนะคะ แล้วก็มันจะได้แบบเหมือนได้เรียนรู้ได้รู้จักตัวตนซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แอบชอบ จะแอบชอบไปถึงไหนเธอ <laughs> ต่อมานะคะ เขาอยู่ในใจคุณมานานมากแล้วนะ ปล่อยสิ ปล่อยออกมาบอกให้รู้นะคะ อย่าเก็บไว้ mini heart นะคะ ส่ง mini heart ให้จักกันหน่อยเนาะ โอเค ขอบคุณชาวราศีเมถุนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังนะคะ ในความรักนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ